ใครที่มาแบบว่าดึกๆแล้วอยากจะแช่น้ำก็ตรงนี้เลย วิวก็สวยด้วยค่ะ เป็นวิวแบบวิวกรุงเทพเลย แล้วก็มีต้นไม้แล้วว่าร่มรื่นดีอ่ะก็เหมือนเป็นชั้นที่แบบสบายๆเนาะชั้น 10 ส่วนชั้น 8 ก็จะเป็นห้องอาหารเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูกันว่าอาหารเช้าเขาจะเป็นยังไงบ้าง space ของห้องอ่ะเราว่าพอดีสำหรับโรงแรมใจกลางเมืองเลย ถ้าโรงแรมใจกลางเมืองเลย space ขนาดนี้เราว่าโอเค เป็นห้องนอนเป็นเตียงนอนเลย แล้วก็ ยิงตรงไปก็จะเห็นวิวของกรุงเทพและความที่อย่างชั้นสูงด้วยเนาะอย่างอันนี้ที่เราพักนี่ชั้น 30 ก็จะแบบโหเห็นวิวกรุงเทพแบบ เต็มตามาก ใครจะคิดว่าบนตึกอ่ะ คือมีพื้นที่สีเขียว ต้นไม้รอบๆเลย ข้อสำคัญนะ ซ่อนแบบอ่างจากุซี่อ่างใหญ่มากอ่ะเหมือนแบบเพื่อนมาแช่ได้ด้วยเลย ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งชิลนะคะ เพราะเย็นๆมันก็ลมเย็นอยู่เนาะตรงนี้ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่า episode นี้เนี่ย Awaycation จะพาทุกคนมา Staycation กันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ที่ Moxy นะคะ แต่ว่าอีกหนึ่ง property ในกลุ่ม Marriott ที่เราจะพามา Staycation กันก็คือ Aloft Bangkok สุขุมวิท 11 ค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand Booking.com
ก็ว้าวนะ พูดถึงว้าวเลยแหละ เพราะว่าเข้ามาอย่างเงี้ยเราจะเห็นความแบบว่าความเป็น lifestyle hotel สีสัน colorful คือไม่ได้มีแค่สีเดียวนะ ที่นี่คือบอกว่าสีสันสุดพลังมาก คือทุกที่จะแบบว่ามีสีสันเติมฉูดฉาดมากเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครชอบโรงแรมที่มี energy แบบนี้เนี่ยก็น่าจะถูกใจค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน จริงๆ มันไม่แค่ lifestyle hotel นะ เราว่ามองไปมองมากึ่งๆ เป็น design hotel เหมือนกันนะ มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะของโรงแรมที่แบบว่าว้าวเลยแหละ คือเดินผ่านตรง reception เข้ามานิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น co-working space สำหรับคือแขกเนี้ยสมมติว่า จะมานั่งทำงานนั่ง hang out หรือนั่งรอใครอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้รวมถึงแขกที่ไม่ใช่แขกโรงแรมแต่ว่ามานั่งรอแขกของโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้พื้นที่ได้ตรงนี้เหมือนกัน มันจะแบบสีสันมัน colorful มากเลยนะคะ แต่เดินเรื่องด้วย music จะสังเกตว่าเขาก็จะมีพวกเครื่องดนตรี เครื่องเสียง แผ่นเสียงอะไรอย่างเงี้ยมีขลุ่ยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประดับอยู่คือเหมือนเป็นแบบเป็นของตกแต่งของดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยที่เอามาตั้งบริเวณนี้แล้วก็เก๋ดีเนอะที่นี่ ใครอยากจะชิลนะคะ มาที่ชั้น 10 เลยค่ะ ตรงชั้น 10 นี้แบบมีทุกสิ่ง ลงมาปุ๊บออกจากลิฟต์ก็จะเป็นอันนี้เลยเป็น จิมที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ใครแบบสะดวกมาช่วงไหนที่มาเล่นได้เลย เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นบาร์ตรงนี้ เขาจะมีนี่ไงอันนี้ก็จากบาร์เหมือนกันนะ มีน้ำมะพร้าว มีค็อกเทลม็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อแบบออกไปเที่ยวมาแล้วเหนื่อยๆอะไรอย่างงี้มานั่งชิลดื่มอะไรตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีพวกเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ข้างหลัง แต่ที่ ดีก็คือมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เนาะอยู่เปิดตั้งแต่6โมงเช้าถึง5ทุ่มเลยนะคะ ตรงนี้ใครที่มาแบบว่าดึกๆแล้วอยากจะแช่น้ำก็ตรงนี้เลยวิวก็สวยด้วยค่ะ เป็นวิวแบบวิวกรุงเทพเลย แล้วก็มีต้นไม้แล้วว่าร่มรื่นดีอ่ะก็ เหมือนเป็นชั้นที่แบบสบายๆเนาะชั้น10ส่วนชั้น 8 ก็จะเป็นห้องอาหารเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปดูกันว่าอาหารเช้าเขาจะเป็นยังไงบ้างอ๋อแต่มีอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับคนที่ สมมติมาที่นี่แล้วรู้สึกว่าอยากจะออกไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีตุ๊กๆให้บริการเป็นแบบ free shuttle ไปที่ BTS นานานะคะ ก็ไปบอก concierge ข้างหน้าว่าจะขอใช้บริการเป็น free shuttle ไปที่ BTS นานาอะไรเงี้ยนิดเดียวจริงๆมันเดินได้นะ แต่ว่ามันบางทีมันร้อนเนาะอาจจะก็เขาก็มีรถตุ๊กๆให้บริการเหมือนกันค่ะ 5 item นี้นะคะเป็น 5 item ที่ถ้าคุณชอบเดินทางท่องเที่ยว ควรจะมีติดไว้ทุกทริปที่เดินทางค่ะ อย่างแรกเลยเป็น AirTag นะคะ ก็เอาไว้ติดตามกระเป๋าเดินทาง สมมุติว่า เราแพ็คกระเป๋าเสร็จ เราใส่ AirTag เนี้ยค่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทาง จากนั้นอย่าลืมโหลดแอป Flytag มาด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่ากระเป๋าเราเนี่ยตอนนี้มันตกค้างอยู่ที่ไหน เช่น เราบินไปถึงอิตาลีแล้ว อ้าว เปลี่ยนเครื่องกระเป๋ายังตกอยู่ที่กาตาร์กระเป๋ายังตกอยู่ที่ดูไบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กรณี transit อะไรอย่างเงี้ยเนาะ AirTag เนี่ยจะเป็นตัวบอกได้ว่า อ๋อ กระเป๋าตกอยู่ที่ไหนจะได้ตามถูกค่ะ อันนี้เลิศเลย อย่างที่สองนะคะ เป็นที่ล็อกประตูแบบพกพาค่ะ เวลาเราเดินทางคนเดียวอ่ะบางทีอ่ะผู้หญิงอยู่ในห้องเนอะเราไม่รู้เลยว่าแบบเอ๊ะกลางคืนอ่ะไอประตูที่ว่าล็อกแล้วอ่ะมันจะสามารถเข้ามาอีกได้อีกหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีหลายโรงแรมเนอะที่แบบนอนอยู่เอ้าคนผลักประตูเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นไอตัวล็อกแบบพกพาเนี่ยจะช่วยได้ ไม่ใช่เฉพาะเดินทางคนเดียวนะคะ คนที่อยู่หออพาร์ตเมนต์คอนโดคนเดียวเรารู้สึกว่า ไม่แน่ใจในความปลอดภัยซื้ออันนี้ไว้ค่ะ มันเลิศมากเป็นที่ล็อกประตูแบบพกพา ก็ประตูแต่ละบานนะคะ มันจะมีช่องเสียบใช่ไหมคะ เอาไอ้นี่ล็อกเข้าไปตรงตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะคะ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ลงมาเนี่ยมันก็ล็อกแล้ว คนข้างนอกก็จะบิดเข้ามาไม่ได้ อันที่3เป็นที่ชั่งน้ำหนักแบบพกพาทำไมต้องมี เพราะยุคนี้เขาซีเรียสกับเรื่องน้ำหนักมาก โดยเฉพาะพวก low cost ดังนั้นไอ้เนี่ยเวลาเราไม่ชัวร์เอ๊ะกระเป๋าเรากี่กิโลวะ เราจะได้จัดการบริหารจัดการถูก จะทิ้งของจะเอาไปแค่ไหนอะไรยังไง ก็เอาใส่ ในกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วก็ไอเนี่ย พอชั่งอันนี้คล้องกระเป๋าไว้ตรงนี้เนาะ พอคล้องปุ๊บเนี่ยไอตัวสเกลเนี้ยมันจะบอกแล้วว่า น้ำหนักกระเป๋ากี่กิโล อันนี้ work มาก แล้วไม่ได้หนักด้วยนะ พกไปได้ทุกทริปเลย ถัดมาค่ะ คนที่นั่งรถไฟเที่ยวในยุโรป หรือต้องการจะล็อกทรัพย์สินอะไรที่เราแบกไปด้วยเนี่ย อันนี้เราว่า work มันจะเป็นของ แบรนด์ออสเตรเลียเนาะ Pacsafe หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ สายมันก็จะยาวแล้วก็คล้องได้หลายใบนะคะ กรณีไปแบบ3คนอะไรอย่างเงี้ยล็อกกระเป๋าได้3ใบเลย คือบางทีอ่ะปัญหาที่เขาเจอกันก็คือ พอขึ้นรถไฟในยุโรปวางกระเป๋าไว้ที่วางรถไฟ แต่เราอ่ะตัวไปนั่งตรงนู้นเพราะตั๋วเราอยู่ตรงนู้น ปรากฏว่าสถานีเดียวโจรเอาไปได้แล้วนะคะไอเนี่ยจะพอวางกระเป๋าเสร็จปุ๊บล็อกเกี่ยวเอาไว้กับที่วางกระเป๋าบนรถไฟ โจรก็จะเอากระเป๋าเราไปไม่ได้ค่ะ เพราะไอ้นี่มันเป็นสายสแตนเลสมันแน่นหนามากเอาไปไม่ได้แน่นอน แล้วก็ตัวนี้เป็นกุญแจล็อกรหัสเอาไว้ อันนี้ work เราว่า สำหรับใครจะไปยุโรปอันนี้ work มากเลย ป้องกันมิจฉาชีพ สุดท้ายค่ะ หูฟังช่วยแปล อันนี้แปลได้มากกว่า100ภาษาเลยนะคะ ฟังเพลงได้รับโทรศัพท์ได้ปกติ แต่ที่เพิ่ม option เข้ามาก็คือ หูฟังที่แปลได้มากกว่า100ภาษา เราไปเปรูมาเขาพูดสเปนเราก็ใช้อันนี้แปลไปเนปาลเราก็ลองคือจีนญี่ปุ่นฝรั่งเศสเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ หรือว่าคนที่ไม่ได้เดินทางแต่แบบต้องมีลูกน้องเป็นคนพม่าคนกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบบางคนที่เขาซื้อไปใช้อะเนาะก็สามารถใช้ได้เหมือนกันโหลดแอป Saymi นะคะ SAYMI ซึ่งพอโหลดเสร็จปุ๊บลงทะเบียนแล้วก็จับคู่ภาษาที่เราอยากจะแปล แค่นี้เองค่ะก็ใช้งานได้แล้วสะดวกมาก อันนี้ก็เป็น 5 item ค่ะที่ถ้าชอบเดินทางควรจะพกติดไว้เลยค่ะ
ประกันท่องเที่ยวไม่มีไม่ได้จริง ๆ นะคะ
กล้อง อยู่นี่ พาสปอร์ต กระเป๋า อยู่ไหนอะ
ทริป Travel Sure จากทิพยประกันภัย คุ้มครองจริงตลอดการเดินทาง เที่ยวที่ไหนก็หายห่วง
ก็สำหรับการเดินทางของทุกทริปทุกเที่ยวของ Awaycation นะคะ เราก็จะต้องมีการซื้อประกันไว้ก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ไงเวลาเดินทางมันอาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา เช่น เวลาไปปีนเขาอาจจะแบบอ้าวมีข้อเท้าแพลงต้องเข้าโรงพยาบาล หรือบางเคสอย่างเงี้ยไปเที่ยวยุโรปอยู่ดีๆอ้าวต้องแบบไส้ติ่งแตกอย่างนี้ หรือบางเคสเนี้ยไปเที่ยวสิงคโปร์อยู่ดีๆอ้าวกรวยไตอักเสบทั้งหมดคือค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพงมากนะคะ อย่างเคสของกรวยไตอักเสบที่สิงคโปร์เนี่ยหลายล้านเลย หรือไอ้ที่ผ่าตัดไส้ติ่งแตกที่นอร์เวย์เนี่ยนี่ก็หลายล้านเหมือนกัน คือทั้งหมดเนี้ยลองคิดดูนะคะว่าถ้าเราไม่ได้ทำประกันการเดินทางไว้ก่อนเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น คือมันจะตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่แพงมากโดยเฉพาะไปฝั่งยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้เราควรจะทำประกันการเดินทางล่วงหน้าไว้ก่อน กรณีที่คนอยากซื้อประกันการเดินทางนะคะ คลิกเข้าไปที่แอปของ Tip Insure หรือว่าเว็บไซต์ tipinsure.com ได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีรายละเอียดบอกหมดเลย เลือกได้เลยว่าเดินทางกี่วันกี่ประเทศ หรือถ้าใครไม่สะดวกซื้อทางเว็บไซต์แล้วก็ทางแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถโทรไปที่ call center ได้ค่ะ 1736 มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการซื้อนะคะว่า จะเลือกซื้อยังไงไปประเทศไหนอะไรยังไง สามารถโทรได้เลยค่ะ แต่ถ้าสำหรับเรานะสะดวกสุดตอนนี้นะสำหรับเราอะแอปเลย Tip Insure คือง่ายมากเลย โหลดจากมือถือนะ ใครใช้ทั้ง iPhone ทั้ง Android โหลดมาไว้ที่หน้าจอแล้วเวลาจะซื้อเนี่ย ก็สะดวกเลยค่ะ คลิกเข้าไปที่ Tip Insure ปี 2025 เรามีทริปที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากไปเที่ยวด้วยกันที่โปรแกรมเสร็จแล้ว แล้วเราอยากชวนให้ทุกคนรีบวางแผน ก็คือช่วงเดือนตุลาค่ะ ประมาณวันที่ 6-13 ตุลาเราจะไปซาอุดิอาระเบียกัน เราเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่ซาอุดิอาระเบียเนาะแล้วก็แบบ Amazing มากค่ะ ทั้งเจดด้าเอยทั้งโดยเฉพาะอัลอูล่านี่คือที่สุดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่อง landscape นี่คือสุดยอดมากๆค่ะที่นี่ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวซาอุกัน ซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอ่ะง่ายได้หมดเลย ทั้งเรื่องการทำวีซ่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อไปที่ Get Awaycation ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ตลอดทั้งปีนะ 2025 เราจะมีทริปในประเทศเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะเอยอะไรเอยมีอีกหลายที่เลยพัทลุงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งข่าวเรื่อยๆนะคะ ใครอยากไปเที่ยวกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ Power Bank 3 อันนี้สามารถหิ้วขึ้นเครื่องได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าตามกฎเนี่ยไม่สามารถเอา power bank พกขึ้นเครื่องเนี่ยถ้าเกิน 32,000 พกขึ้นไม่ได้ อันนี้ 10,000 นะคะ สามารถพกขึ้นเครื่องได้เลย อันนี้เบามาก อันนี้ 10,000 คือแบบ เราชอบมากเลย แล้วก็ นี่ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เดี๋ยวนี้ power bank ทุกรุ่นนะคะ ใช้ได้ทั้ง iPhone Android เลย ก็ใครจะชาร์จก็ดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วก็เสียบตูดโทรศัพท์เลยชาร์จได้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป ส่วนอันนี้ 20,000 นะคะ ก็เช่นกันค่ะ มีสายอยู่ตรงนี้เลย ไม่ต้องพกสายชาร์จอีกต่อไป อันนี้ work มาก แต่ถ้าใครอยากใช้ได้นานหน่อยก็จะเป็นอันนี้ค่ะ 30,000 ก็ยังไม่ผิดกฎอยู่ดีเนาะยังหิ้วขึ้นเครื่องได้ อันนี้ก็จะมีสายชาร์จอยู่ข้างหลังนะคะ อยู่ในตัวเหมือนกัน จุดเด่นเลยสรุปอีกที ไม่ต้องพกสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android แล้วก็มีมาตรฐานมอก.ข้อสำคัญพกขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ ใครสนใจจะซื้อแบบ 10,000 20,000 30,000 สั่งซื้อได้ที่ Line Juicy Journey นะคะ สินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะ JUIZY JOURNEY Juicy Journey add ไลน์มาเลยค่ะ ปี 2025 เรามีทริปที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ใครที่อยากไปเที่ยวด้วยกัน ที่โปรแกรมเสร็จแล้ว แล้วเราอยากชวนให้ทุกคนรีบวางแผน ก็คือช่วงเดือนตุลาค่ะ ประมาณวันที่ 6-13 ตุลา เราจะไปซาอุดิอาระเบียกัน เราเพิ่งไปถ่ายรายการมาที่ซาอุดิอาระเบียเนาะแล้วก็แบบ Amazing มากค่ะ ทั้งเจดด้าเอยทั้งโดยเฉพาะอัลอูล่านี่คือที่สุดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่อง landscape นี่คือสุดยอดมากๆค่ะที่นี่ เอาเป็นว่า ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวซาอุกัน ซึ่งตอนนี้เปิดประเทศแล้วอ่ะง่ายได้หมดเลย ทั้งเรื่องการทำวีซ่าการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อไปที่ Get Awaycation ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้ตลอดทั้งปีนะ 2025 เราจะมีทริปในประเทศเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะลีเป๊ะเอยอะไรเอยมีอีกหลายที่เลยพัทลุงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะส่งข่าวเรื่อยๆนะคะ ใครอยากไปเที่ยวกับเราก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะ ใครจะไปเที่ยวที่ไหนที่มันเสี่ยงๆนะคะ เอากระเป๋ากันขโมยไปด้วยเลย เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพอาละวาดมาก กระเป๋ากันขโมยค่ะ ของ Pacsafe เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ มีทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมี 44 ลิตร 34 ไปยันใบเล็กค่ะ 15 ลิตรก็มี หรือใครชอบแบบ cross body นะคะ ก็จะมีให้เลือกด้วยเช่นกันค่ะ นี่ cross body ก็จะเป็นแบบนี้ หรือใครชอบแบบคาดอกคาดเอวนะคะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกค่ะ หรือจะเป็นแบบพวกที่ซ่อนอยู่ในเสื้อ แล้วใส่เสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่งก็จะเป็นแบบพวกนี้นะคะ มีทุกแบบเลย Pacsafe มีให้เลือกเราว่ามากกว่า 20 แบบเผลอๆจะแบบ 30 กว่าแบบด้วยซ้ำมันเยอะมาก อันนี้เป็นแบรนด์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ป้องกันการกรีดกันล้วงกันกระชากค่ะ Pacsafe เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋ากันขโมยที่มีตะข่ายอลูมิเนียมรอบใบ ดังนั้นเนี่ยเวลามิจฉาชีพกรีดเข้ามาเนี่ยเขาไม่สามารถเอาทรัพย์สินเราไปได้ เพราะว่ามันมีตะข่ายกันอยู่นะคะ สายก็จะเป็นเสริมสแตนเลสนะคะ อันนี้สายเสริมสแตนเลสดังนั้นเวลาเขาตัดแล้วจะกระชากอันนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันแน่นหนามาก แต่จุดเด่นของ Pacsafe ทุกใบที่เราค้นพบก็คือซิปค่ะซิปแต่ละใบออกแบบไม่เหมือนกัน แต่แต่ละใบคือแน่นมาก ให้ดูใบนี้นี่นะคะ เวลาเข้าร่องปึ๊กเนี่ยมันจะมีเสียงปึ๊กตรงนี้ แล้วเวลามิจฉาชีพอ่ะมือเบาแค่ไหนจะมารูดเนี่ยจะลำบากแล้ว เพราะว่า พอมันเข้าร่องแล้วปุ๊บมันพอเขาจะรูดปุ๊บเขาต้องดึงใช่ไหมคะพอดึงมันเหมือนกระตุกเราจะรู้แล้วเนี่ยเห็นไหมคะจุดเด่นคือซิปเลย นี่อ่ะ เห็นไหมคะเวลาโอ้โหนี่เราดึงสุดแล้วนี่มิจฉาชีพจะดึงเนี่ยต้องออกแรงเราก็จะรู้ตัวทันที ย้ำอีกทีนะคะ กระเป๋ากันขโมยมีให้เลือกทั้งแบบเป้ เป้ก็จะมีหลายไซส์ด้วย มีแบบ cross body แล้วก็มีคาดอกคาดเอว แล้วก็มีแบบที่ซ่อนอยู่ในเสื้อด้วย ใครสนใจแบบไหนทักมาได้เลยค่ะ ที่ Line Juicy Journey นะคะ ขึ้นไว้ให้ มีทุกแบบแล้วเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดู ใครชอบใบไหนบอกมา แล้วก็จะส่งราคาแล้วก็รายละเอียดให้ดูค่ะ เพราะแบบมันเยอะมากเลย
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand Booking.com
ดูห้องที่เราพักกันดีกว่าเนาะห้องที่ Aloft เนี่ยจริงๆเขามีเกือบ300ห้องเหมือนกันนะ อยู่บนเนี่ยชั้น3 32 มี 32 ชั้น แต่ห้องทั้งหมดเกือบ 300 ห้องก็ถือว่า ไม่น้อยนะไม่น้อยอ่ะมาดู room type ที่เราพักกัน อันนี้ห้องนี้เราพักพอดีนะเป็น breezy room ห้องนี้ก็ เอาจริงเก๋นะ เก๋ๆเลยดูการตกแต่งของเขาสิ คือเป็นการแบบหยิบแบบเนี่ยพวกวัดเวิร์ดหรืออะไรต่างๆอ่ะที่ มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเราอ่ะแต่แทนที่ วิธีการ present อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะออกมาในแนวเนี่ยพวกรูปทรงต่างๆ รูปทรงเรขาคณิตอะไรอย่างงี้ แล้วก็ space ของห้องอ่ะเราว่าพอดีสำหรับโรงแรมใจกลางเมืองเลย ถ้าโรงแรมใจกลางเมืองเลย space ขนาดนี้เราว่าโอเค ก็เข้ามา layout เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เปิดมาปุ๊บห้องน้ำอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยดู แต่ตรงเนี้ยเป็นห้องนอนเป็นเตียงนอนเลย แล้วก็ ยิงตรงไปก็จะเห็นวิวของกรุงเทพและความที่อย่างชั้นสูงด้วยเนาะอย่างอันนี้ที่เราพักนี่ชั้น 30 ก็จะแบบโหเห็นวิวกรุงเทพแบบ เต็มตามาก เตียงค่อนข้างใหญ่นะคะ ที่นี่จะถือว่าค่อนข้างแบบใหญ่พอสมควร เขาก็เอาโซฟาเนี่ยเข้ามุมไปเลยนี่ cool เห็นไหม cool แต่ที่เราชอบคืออะไรรู้ป่ะนี่เป็นแบบเป็นเซต welcome set อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบข้าวเหนียวมะม่วง เป็นมะม่วงข้าวเหนียว แล้วก็สังขยาอยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวเจอกันฉันชอบอยู่ด้วยเนี่ยไอ้ข้าวเหนียวสังขยาเนี่ย ก็จะมีนี่เป็นตัวแทน Aloft นะคะเป็นแล้วก็มีการ์ดเกิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็น welcome คือถ้าใครไม่ได้ออกไปไหนนะสมมติแบบข้างนอกร้อนหรือวันนี้อยากชิลในห้องเราว่ามุมนี้คือเลิศมากนะ มองเห็นวิวกรุงเทพแบบ แล้วก็นั่งทำงานนั่งชิลอะไรตรงนี้ได้เลย อ่ะ มาดูโซนนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็เขามีน้ำดื่มอะไรให้เรียบร้อย ตรงนี้เป็นเหมือนแบบโต๊ะทำงานคร่าวๆนั่งทำงาน มีปลั๊กอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลยเพราะโรงแรมแบบเพิ่ง renovate เสร็จเนาะดังนั้นทุกอย่างจะใหม่กริบหมดเลย ไอ้พวกเรื่องสีสัน colorful ที่เราเห็นที่ ที่ล็อบบี้เนี่ยจะไปอยู่ตามพรมตามนี้ คือที่นี่เขาจะแบบสีสัน colorful อ่ะแต่หลักๆอ่ะพอดูไปดูมาเราว่าเรื่องของดีไซน์อ่ะ ก็โดดเด่นเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยไอ้พวกเหลี่ยมมุมต่างๆ ที่โชว์ความเป็นไทยแม้กระทั่งตรงหัวเตียงอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบหยิบเหมือนหยิบที่ท่องเที่ยวเข้ามาใส่ ในไอ้สี่เหลี่ยมในสามเหลี่ยมในอะไรอย่างเงี้ยพวกรูปทรงต่างๆ เนี่ยน่ารักดีนะเราว่าไปดูห้องน้ำกัน มาดูโซนห้องน้ำคือจริงๆอ่ะ layout แบบนี้ก็ดีเนาะมันทำให้ห้องอ่ะเป็นสัดส่วนไปโดยปริยายเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้านหน้าเป็นห้องนอน ด้านหลังเหมือนเป็นอีกห้องนึงก็เป็นโซนห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยมี bathrobe ให้นะคะสำหรับอันนี้ก็จะมี bathrobe ให้ มีเตารีดมีบ่อแล้วก็มี slipper ให้รวมถึง amenity ต่างๆเนี่ย เยอะเลย amenity ต่างๆนี่ครบครันแปรงสีฟงแปรงสีฟันอะไรอย่างนี้ น้ำดื่มให้เยอะมากข้างนอกว่ามีน้ำดื่มให้แล้วใช่ไหมมีข้างในให้อีก มีกาต้มน้ำอะไรอย่างนี้เนาะชากาแฟก็เตรียมไว้พร้อมเลย แล้วก็พอไล่โซนเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ shower จะอยู่ด้านในสุดเลย แต่ข้างในจะแบบสีสัน colorful มากเนอะไอ้ตรง shower โดยรวมๆเราคิดว่าการออกแบบ layout เขาอะถือว่าโอเคอยู่อ่ะอันนี้ไดร์เป่าผมเนาะเผื่อใครจะ มองหาไดร์เป่าผม แล้วก็safety box อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน room type ที่น่าพักของเขาของเราเนี่ยห้องนี้เราพักห้องนี้แต่เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่ง room type ดีกว่าเผื่อใครมาแล้วอาจจะแบบไว้เป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้องที่นี่เขาก็จะมี 5-6 room type เนาะแต่ว่าหนึ่งใน room type ที่เราพามาดูวันนี้น่าพักมากเลยแหละ อันนี้คือ Savi Suite นะ ก็จะเป็นห้องที่ พื้นที่เยอะมีเป็นสัดส่วนเริ่มจากมุมนี้ก่อนกันละกันค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นห้องรับแขกย่อมๆเลย แต่ที่ยังคงคอนเซปต์นะ ที่เราคิดว่ายังแบบ เป็นลวดลายอันเนี้ยที่อยู่บนผนังอ่ะคือเหมือนเป็นสไตล์เขาไปแล้วอะเนาะที่แบบหน้าที่เขา ทำลวดลายอ่ะบนผนังอ่ะเราว่าชอบอันนี้ พอมันพื้นที่กว้างปุ๊บ ตรงนี้มีทั้งโต๊ะกินข้าวโต๊ะ โซฟานอนดูทีวีอะไรอย่างนี้สบายๆเลย แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟด้วยนะคะ ห้องนี้มี coffee machine ให้น้ำดื่มไม่ต้องพูดถึงนะตั้งแต่ห้องข้างบนแล้วที่ห้องเราอยู่น้ำดื่มเยอะมาก ก็เดี๋ยวเช็คหน่อยซิอ๋ออันนี้ก็จะแบบเป็น ตู้เย็นล่ะค่ะ พวกเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ อยู่ในนี้ คือเป็นสัดส่วนเราว่าจุดเด่นของห้องนี้เนาะเป็นสัดส่วนมาดูต่อไป อันนี้มันปิดตรงนี้ได้นะ เผื่อแบบว่า อยากให้มันเป็นสัดส่วนห้องนอนห้องรับแขก อันนี้ก็สามารถปิดประตูได้มาดูห้องนอนกันบ้างดีกว่า ส่วนของห้องนอน space แบบกำลังพอดีพอดีค่ะเราว่าไม่เล็กไม่ใหญ่ พอดีพอดีมาก ปลายเตียงก็จะเป็นพื้นที่ที่ นั่งโต๊ะนั่งทำงานอะไรอย่างนี้ได้เขามีทีวีทุกห้องเลยเหรอเนี่ยห้องนี้ก็มีห้องนี้ก็มีอีกแล้วมีโซฟานั่งแบบรอบห้องมากเลยอ่ะห้องนี้ ยังคงคอนเซปต์หยิบเอาพวก ที่พักที่เที่ยวในกรุงเทพเนี่ยมาใส่ไว้ในภาพเขียนอะไรอย่างนี้นะคะที่หัวเตียงอย่างเช่นห้องที่เราพักเห็นไหมนี่ อยู่ตรงเนี้ยสวยดีอ่ะเราชอบอันนี้ดูมันแบบ มีความ modern มีความร่วมสมัย ในขณะเดียวกันก็จะมีความแบบ art อ่ะบอกไม่ถูกมีความ art ห้องนี้เดี๋ยวก่อนจะพาออกไปดูสวนข้างนอกนะเดี๋ยวดูห้องน้ำก่อนดีกว่าเอาให้จบข้างในก่อนเพราะว่าความพิเศษอยู่ตรง space ข้างนอกด้วยเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก่อน อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งแบบว่าเป็นทางยาวอย่างเงี้ยยาวมากเลยอ่ะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวสำหรับแบบไป เพราะมันมีจากุซซี่ข้างนอกเนาะเผื่อจะแบบว่าลงไปแช่ก็สามารถเอาผ้าเช็ดตัวตรงนี้ไปได้ อันนี้ที่วางกระเป๋าเลย part นี้ได้ safety box มีบอร์ดเตารีดแล้วก็ bathrobe มีให้หมดนะคะส่วน sink ความห้องใหญ่เนาะ sink จะ sink เดียวไม่ได้นี่2 sink ค่ะอันนี้ห้องนี้มี2 sink amenity มีครบนะคะตรงนี้สำหรับใครที่จะมานี่ แทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยอ๋อไดร์เป่าผมอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของห้องนี้ก็คือ ก็จะมี bathtub อยู่ข้างหลังด้วย นี่ มุมนี้เลยไม่ได้มีแค่ shower อะไรอย่างนี้มี bathtub แล้วเขาก็แยกไอ้พวก amenity ไว้ตรง bathtub อีกชุดหนึ่งด้วยคือ space เยอะมากอะสำหรับห้องนี้นะไม่ใช่แค่ห้องนอนห้องรับแขกห้องน้ำอะก็จะแบบตียาวมาอย่างนี้เลย ดังนั้นใครชอบห้องที่พื้นที่กว้างๆอะไรอย่างนี้น่าจะชอบห้องนี้แต่เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของห้องนี้กันดีกว่าก็คือพื้นที่ที่เป็นสวนอยู่ด้านนอกค่ะ นี่เลยเห็นไหมคือใครจะคิดว่าบนตึกอ่ะ คือมีพื้นที่สีเขียวต้นไม้รอบๆเลยข้อสำคัญนะซ่อนแบบอ่างจากุซซี่อ่างใหญ่มากอ่ะอ่างเหมือนแบบ แค่ได้ประมาณ10คนประชุมได้เลยนะอ่างเนี้ยคือมันเป็นไม่ใช่แบบสำหรับคือห้องนอนอ่ะโอเค2คนทุกอย่างสองคนใช่แต่ไอเนี้ยสำหรับเป็น10อ่ะคือเหมือนแบบเพื่อนมาแช่ได้ด้วยเลยตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งชิลนะคะเพราะเย็นๆมันก็ลมเย็นอยู่เนาะตรงนี้สามารถตรงนี้จะนอนอาบแดดอะไรอย่างนี้ก็จะมีเตียงให้ดังนั้นห้องนี้อย่างที่บอกไปจุดเด่นเรื่องของ Space เลยค่ะ Space แบบเหลือเฟือ ล้นมากทั้งข้างในแล้วก็ตรงพื้นที่สวนข้างนอกใดๆคือดีตรงที่ คุณอยู่ใจกลางกรุงเทพอะแต่ว่าต้นไม้มันอยู่รอบๆเลยตรงนี้สีเขียวก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง room type นะคะที่เป็นทางเลือกสำหรับเผื่อใครจะมาพักที่ Aloft ค่ะ นานๆที่แบบ Awaycation จะพาทุกคนมา staycation กันนะคะ ซึ่งเวลาพูดถึง staycation แน่นอนเราไม่ได้ไปต่างจังหวัดค่ะเราอยู่ในกรุงเทพนี่แหละก็อยู่ใจกลางเมืองเลยเผื่อใครแบบอยู่ต่างจังหวัดแล้วจะต้องมากรุงเทพแล้วต้อง หาที่พักหรือบางคนอาจจะอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่บ้านแล้วอยากเปลี่ยนมาแบบนอนโรงแรมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาที่2 property นี้ของกลุ่ม Marriott นะคะ ก็คือ Moxy ตรงราชประสงค์ค่ะ แล้วก็ที่ Aloft ค่ะ อยู่ตรงสุขุมวิท 11 คือทั้ง2 prop นี้ location ดีทั้งคู่เลยค่ะ คือสามารถเดินทางโดย BTS ได้ทั้งคู่เลย อย่างเช่นที่ Aloft เนี่ยก็ลง BTS นานาแล้วก็เข้ามาได้ มีจริงๆเขามีshuttle เป็นตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยคอยให้บริการด้วย คือ เราว่าห้องเขาน่าพักทั้งคู่เลยนะ ทั้งสองอันเลย แล้วก็ดูแบบใหม่ ใหม่พอ stop เลยอ่ะ เพราะว่าอย่างที่นี่อย่าง Aloft เนี่ยก็ มีการ renovate มีอะไรอย่างนี้ ซึ่งทำให้โดยรวมเนี้ยมันแบบว่ามีความใหม่ มีความน่าพักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนของ Moxy อ่ะเราว่าจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของ location เดินไป Central World เดินไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้ไปหมดเลย ส่วนของ Aloft เองก็เช่นกันค่ะ ก็อยู่แบบใจกลางเมืองนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะอย่างที่บอกเนาะเปลี่ยนบรรยากาศหรือแบบ มา staycation อะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะคะ2 property นี้น่าพักทั้งคู่เลย อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เรื่องเที่ยวนี่เป็นเรื่องง่ายเลยค่ะ แค่ใช้แอป booking.com แอปเดียวนี้จบเลย จองที่พักตั๋วเครื่องบินรถเช่า ง่ายดายมาก โดยเฉพาะใครที่ใช้ booking.com เป็นประจำนะคะ อย่าลืมสมัคร Genius Loyalty Program นะ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสะสมแต้มที่แบบเราว่า work มาก เราเพิ่งไปเนปาลมาใช่ไหมแล้วเราลงจากแบบ trekking เสร็จอะไรเงี้ย ก็ใช้ Booking หาที่พักอะไรอย่างเงี้ย เธอโรงแรมเขาอัปเกรดห้องให้ฉันแบบเห็นวิวเลิศเลย จากตอนแรกอะ room type ก็คือธรรมดาใช่ไหมแต่พอเราอะเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program Level 3 เธอเขาอัปเกรดห้องที่ดีที่เห็นวิวตรงสุดอะไรอย่างเงี้ยเลิศมากเนี่ยเห็นไหมเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิกของ Genius Loyalty Program จริงๆ ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ จองรถเช่าก็มีส่วนลดด้วย ห้องพักก็มีส่วนลดหรือบางโรงแรมไม่ได้มีส่วนลดแต่ว่า offer late check out early check in บางโรงแรม offer อาหารเช้าให้ฟรี เพราะบางที่อะเนาะเขาก็คิดค่าอาหารเช้า แต่บางโรงแรม offer ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นข้อดีของการเป็นสมาชิก Genius Loyalty Program ของ Booking.com ค่ะ